ตอนนี้เรามาถึงสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์บ้านระเภากันแล้วนะคะ ขอแวะเช็คอินถ่ายรูปนิดๆค่ะ
ไป
สวยทุกมุมเลยค่ะเห็นแล้วอดใจไม่ได้แน่ๆ ดอกไม้ก็สวยคนก็สวยใช่ไหมคะ ขอหอมดอกไม้นิดนึงนะคะ น่าถ่ายรูปทุกมุมเลยค่ะ
เดินเลยค่ะ มา
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย สำหรับคนชอบถ่ายรูป ชอบเช็คอิน ชอบทำบุญ อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่เยอะๆนะคะ
มาออกมาเร็ว
อย่าเพิ่งถามเส้นทางนะคะ เพราะ ซีรีส์ ไม่รู้ทางค่ะ ซีรีส์ กลัวพาลงคลองนะคะ
มีแต่มดตรงนั้นน่ะ
โอเคค่ะ ไม่ต้องไปใกล้นะคะ มดแดงไฟด้วย
ตรงนี้คือพันเต เคอฟี่ เป็นร้านกาแฟ และเครื่องดื่มค่ะ อร่อยมากๆจนอยากให้ชิมค่ะ สวย และน่ามาเช็คอินใช่ไหมคะ อย่าลืมแวะมาเยอะๆนะคะ ใกล้ถึงฤดูทำนาแล้วค่ะ เดี๋ยวตามทุ่งนาก็มีข้าวเขียวขจีนะคะ เขียวสดชื่นมากเลยแหละค่ะ
โอ้ยตาย ร้อนมาก หนูคะ ตรงเถอะค่ะ ร้อนมากเลยค่ะ หนูไม่ร้อนบ้างเหรอคะ
ไม่ร้อนค่ะกำลังเดิน
เดินเหมือนนางงามเลยค่ะ เดินเหมือนนางแบบเลยค่ะ
เอาบนไลมาทำไมทำไม
เอาไว้ให้คนขึ้นไปนั่งเช็คอินค่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
<laughs> ใบบุญขึ้นไปเช็คอินไหมคะ
ไม่ค่ะไม่เอาตรงนู้นค่ะ
แต่แม่ไม่ขึ้นด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ
ถ้าแม่บอกให้หนูขึ้นหนูให้แม่ขึ้นด้วยค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
ค่ะ
คนเริ่มมาแล้วนะคะ
ไหนคะ
นู่นไง รถ
เมื่อกี้จะตก
ค่ะ ไปร้อนละ ได้เวลาทำงานของแม่แล้ว
ยังไม่ได้ทำนาเลยอะ
อุ้ยดูสินาทำได้ยังไงอ่ะ
ทำได้แค่ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงไม่ได้ค่ะ ต้องรอน้ำมา ถึงจะทำได้
ว้าว
ได้เวลากลับแล้วค่ะ ขอแวะไปทำบุญ และให้อาหารปลาก่อนกลับนะคะ
นี่ป่า เทอะคะ
ค่ะ
เทหมดเลย
ค่อยๆค่อยๆเทค่ะลูก
ตรงนี้ค่ะ
เทใกล้เกินไป ต้องเทออกไปไกลๆค่ะ อืม อืม ปลายังตัวเล็กๆอยู่